ก็คือเราไปสอบมาหลายตัวมากค่ะแล้วก็มันไม่ผ่านสักทีก็เลยมีเพื่อนแนะนำมาว่าให้ไปลองสอบ IELTS ดูแล้วก็เขาเรียนกับลีดก่อนหน้านั้นอยู่แล้วค่ะเขาบอกว่า ติวที่นี่ลองดูเพราะว่าเขามาติวที่นี่แล้วก็เขาสอบผ่านรอบเดียวเขาก็ผ่านเลยค่ะก็เลยเลือกที่จะมาเรียนกับลีดค่ะเข้าใจมากขึ้นค่ะเพราะว่าเราไม่รู้จัก IELTS เลยตั้งแต่แรกว่า IELTS เป็นการสอบแบบไหน แล้วก็ อาจารย์ที่ลีดแล้วก็พี่ๆที่ลีดก็คือให้การดูแลเป็นอย่างดีไม่ว่าจะใน part อื่นๆรวมไปถึงอาจารย์ชาวต่างชาติอะค่ะเขาก็จะดูแลเราเป็นอย่างดีแล้วก็อาจารย์จะคอยให้คำแนะนำอย่างแบบ ใจเย็นๆแล้วก็คอยสอนเราแล้วก็ให้เทคนิคในการ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการฟังหรือว่าการอ่านรวมไปถึง part เขียนแล้วก็ให้การบ้านทุกวันค่ะ <laughs> คือแบบว่าทำการบ้าน part เขียนคือทุกวันแล้วก็ทำให้เราเหมือนกับว่าได้ฝึกฝนว่าเราต้อง ไปทางไหนดีอย่างเงี้ยค่ะก่อนไปสอบอย่างแรกเลยก็คือ หนู ฟังเข้าไปดูคลิปวิดีโอที่อาจารย์อัดไว้ในช่วงที่เรียนกับอาจารย์นะคะตั้งแต่ part ฟังเลยแล้วก็ฝึกพูดในสคริปต์ที่อาจารย์ให้มา ที่พี่ๆทางลีดจะให้เป็นสคริปต์พูดใน part แรกหรือว่าแบบเป็นเหมือนตัวอย่างข้อสอบมาอย่างเงี้ยค่ะก็ลองฝึกดูแล้วก็ เอาตัวของหนังสือที่ได้จากลีดมาค่ะฝึกทำใน part ของ reading ด้วยค่ะแล้วก็ทำ มีมาพอมันมีคำศัพท์ใน part เขียนด้วยก็ฝึกจำด้วยค่ะ เครียดมากเลยค่ะเพราะว่าตอนแรกที่ไปก็คือเรากังวลว่าเราจะทำได้ไหม เรามีคำศัพท์ในตัวเองน้อยมากค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพูดหรือว่าการเขียน เราก็เลยรู้สึกกังวลวันที่ไปสอบก็คือตื่นเต้นมากว่าจะพูดได้หรือเปล่าพอแบบไปเจออาจารย์ชาวต่างชาติแล้วก็ได้หัวข้อที่เหมือนคุณครูชาวต่างชาติเคยให้พูดอะค่ะในเรื่องของศิลปินที่ชอบอย่างเงี้ยก็เลยอ๋อยังพอได้อยู่ก็เลยแบบตอบคำถามเขาได้อย่างเงี้ยค่ะ แต่พอแบบสอบเสร็จแล้วก็รู้สึกแบบโล่งใจแล้วก็ มีปรึกษากับเพื่อนว่าไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมเพราะว่า part สองใน part สองค่อนข้างที่จะยากในเรื่องของการเขียนนะคะ part สองของเขียนไม่ทันได้ประมาณ140กว่าคำเองอะค่ะเพราะว่าด้วยความที่เราไปสอบแบบคอมพิวเตอร์แล้วเวลามัน พอมันหมดคือมันตัดไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยก็ยังกังวลอยู่ แต่ว่าพอคะแนนสอบออกมาแล้วก็รู้สึกโอเคค่ะโล่งใจผ่านแล้ว สำหรับคนที่อยากจะสอบ IELTS แล้วก็อยากจะเริ่มเรียน IELTS นะคะสำหรับเพื่อนๆหรือว่าน้องๆรุ่นหลังๆที่มาก็คือแนะนำให้ลองสมัครที่ลีดดูเพราะว่าถ้าสำหรับคนที่แบบไม่ไอเนี่ยค่ะไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่าที่ศูนย์ภาษาลีดเราดูแลดีมากไม่ว่าจะจบไปแล้วอะค่ะทุกพี่ๆยังคอยตามยังถามว่าเป็นยังไงบ้างฝึกหรือยังวันนี้ทำข้อสอบหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นการกระตุ้นเราแล้วก็เทคนิคของอาจารย์ก็คือ จะทำให้เราแบบว่าทำข้อสอบได้ดียิ่งขึ้นก็ อยากให้ทุกคนลองมาสอบดูแล้วก็ลองมันเป็นเหมือนการท้าทายความสามารถเราค่ะ ว่าเราจะทำได้หรือเปล่า มันอาจจะแปลกกว่าหลายๆข้อสอบหรือหลายหลายๆตัวที่เราไปสอบเพราะว่าหลายๆตัวจะมีแค่ฟังกับเป็นข้อกาใช่ไหมคะอันนี้มีเขียนมีพูดด้วยแต่ว่าก็ถือว่า เราต้องลอง challenge ตัวเองว่าเราจะทำได้หรือเปล่าค่ะ